ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะหนูโทรจากบริษัทรับยื่นวีซ่านะพี่ได้ทิ้งเบอร์ไว้ให้กับเพจเราไหมคะ
เพจชื่ออะไรครับ
เพจหางานนะคะบายโซดาค่ะพี่
อ๋อใช่พี่
อืมอันนี้คือพี่สนใจไปเองหรือติดต่อสอบถามให้ใครคะ
ไปเองครับ
อืมพี่สนใจเป็นประเทศออสเตรเลียเหรอ
ใช่
ก็คืออย่างนี้ถ้างานออสเตรเลียมันจะตอนเนี้ยมันจะเป็นงาน ตัดแต่งกิ่งต้นองุ่นกับส้มนะคะพี่
อ่าครับผม
อืม ใช่แล้วทีเนี้ยของเขาอาจจะมีสวัสดิการบ้านพักให้แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟเราจ่ายเอง เราการันตีในส่วนของงานและเงินเดือนจะอยู่ที่120,000เนาะเนาะแต่ว่าเงินที่นู่นเขาออกเป็นรายอาทิตย์นะคะอืม ใช่ออกทุกอาทิตย์
อือฮึ
อืม แต่ทีเนี้ยของเรามันจะมีค่าดำเนินการดำเนินเรื่องเอกสารวีซ่าทุกอย่างเลยจะอยู่ที่46,900 บาทอันเนี้ยคือเบ็ดเสร็จเลยนะคะ
อ่า
ใช่อืมแล้วทีเนี้ยพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
อ่าร้อยเอ็ด
อืม
คือ
อันเนี้ย
ผมเกิดมาที่สมุทรปราการแต่ว่าย้ายไปอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ เหมือนพี่เคยติดต่อสอบถามเข้ามาหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่ผมคุยอยู่ประมาณนั้น
เหมือนคุยกับหนูนี่แหละถ้าหนูจำไม่ผิด
ฮะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
Teerawat ครับ
พี่รอดเหมือนเคยคุยกับหนู
เมื่อวานเป็นของพี่แก้วมั้ง
อืมอ๋อแล้วพี่สนใจที่จะเข้ามาไหมหรือว่ายังไงถ้าจริงๆอ่ะต้องเข้ามาด้วยตัวเองนะอันนี้ของเราจะไม่มีการโอนเงิน
ครับ
อืม
คือ
ใช่
เมื่อตะกี้เมื่อเช้าอะมันมีพี่อีกคนนึงเขาโทรมาเรียกโทรมาแล้วก็พี่เขาไว้ ครับว่าเดี๋ยวต้องรอจังหวะรอผมเข้ารอ เวลาช่วงระยะเวลาที่ผมจะเข้าไปคุยกับพ่อกับแม่ผมก่อน
อืม
พี่เขา
บริษัทอะไรอ่ะหนูไม่รู้ว่าพี่ทิ้งไปหลายเบอร์หรือเปล่าหลายเพจหรือเปล่าเนาะ
ผมก็ ไม่ได้ทันได้มองนะครับ
น่าจะหลายเพจอยู่เนาะ
คุยแต่คุยและแชทคุยทางแชทกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็โทรคุยกันทางโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ
ก็คือื
ม
รอไปหาพี่เขาแค่นั้นเองประมาณนั้นซึ่งคุยลักษณะหน้างานกันเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อก็เห็นพี่ทิ้งมาเบอร์มาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เนาะ
มันเป็นของเมื่อวานนะครับ <laughs> ประมาณนั้น
อ๋ออ๋อสงสัยทักมาหลายเบอร์เนาะ
ครับ
ค่ะงั้นไม่เป็นไร
ใจสนใจก็เลยเราก็เลยทักไปก่อนนะครับเผื่อว่าพี่โทรมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าผม พลาดยังไงเงี้ยผมก็อาจจะมาที่วีซ่าพี่อะไรประมาณนั้น
อืมจ้ะพี่คุยกับเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรนะคะ
ไม่ได้จำชื่อครับ
บริษัทอะไรอะคะพี่เผื่อถ้าว่าเป็นบริษัทเดียวกับหนูหนูก็จะไม่คุยต่อแต่ถ้าเป็นบริษัทอื่นหนูอาจจะคุยในส่วนของรายละเอียดของหนูอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อ๋อ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูที่แชทก่อนนะครับที่ไลน์
อ่า เจ้าหน้าที่ชื่ออะไรจำไม่ได้เนาะ
ไม่ทันได้สังเกตครับ
อ๋อ
พอดีเราดูแค่แป๊บเดียวแล้วเมื่อกี้พอผมดูเสร็จปุ๊บผมก็เลยเข้าไปดูวิธีการเดินทางแล้วก็วิธีการผ่านตมนะครับแล้วก็
อ๋อ เขาบอกไหมว่าบริษัทอยู่แถวไหนอะคะ
อ่า <laughs> ผมจำคร่าวๆเพราะว่าตอนที่โทรคุยกันเนี่ยก็เหมือนกับพี่ตอนเนี้ยคือมันลักษณะแบบได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างประมาณนั้น
อ๋อเหรอ
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยโทรไปใหม่เพราะว่าผมขอรายละเอียดทางแชทให้พี่เขาส่งมาให้พี่เขาบอกว่าต้องโทรนะครับประมาณนั้น
อ้าวเหรอ
ครับ
ไม่รู้ว่าบริษัทเดียวกันหรือเปล่าเนาะถ้าบริษัทเดียวกันหนูก็จะไม่คุยต่อแค่นั้นเองแต่ถ้าเป็นคนละบริษัทเราก็จะอธิบายรายละเอียดในส่วนของเราอย่างเงี้ยเออ
อืม อ๋อครับ
จ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ค่อยโทรมาใหม่ได้ไหมครับพี่อันนี้อะไรนะครับ
ได้ หนูชื่อน้ำตาลนะคะ
พี่น้ำตาลนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูชื่อในแชทก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
อืม